สวัสดีครับ ผมนายสัจพจน์กองศรีวิโรจน์เลขที่ 30ครับปช31วันนี้จะมาต่อวงจรนิวเมติกครับ ที่วงจรควบคุมหลายตำแหน่งแบบขนานครับ โดยในตัวของวงจรครับก็ประกอบไปด้วย regulator ครับ จุดจ่ายลมครับ ก็แป้นกดแบบง่ายกับด้วยสปริงครับวาล์ว3/2ครับ ก็แป้นกดแบบง่าย กับด้วยสปริงวาล์ว3/2ตัวที่2ครับ อันนี้ก็ลิ้นกันกลับสองทางครับ ตัวนี้ก็ลิ้นทิศทางแบบลูกสูบเลื่อนควบคุมด้วยปุ่มกด วาล์ว5/2ครับ อันนี้ก็ กระบอกสูบสองทางครับ แล้วก็ จุดต่อลมสองตัวครับ จะเริ่ม ออกจากขั้ว P4 ครับ เข้าไปที่ จุดต่อลมครับ แล้วออกจากจุดต่อลมครับ เข้าไปที่ ขั้ว P ของแป้นกดแบบง่ายครับ นั้น ออกจาก ขั้ว A ของแป้นกดแบบง่ายครับ เข้าไปที่ ขั้ว X ของลิ้นกันกลับครับ นะครับ ออกจาก ขั้ว A ของลิ้นกันกลับนะครับ เข้าไปที่ขั้ว Z ของลิ้นทิศทางครับ นะครับ ออกจากขั้ว A ของลิ้นทิศทางครับ เข้าไปที่ขั้วหนึ่งของกระบอกสูบสองทางครับ นะครับ ก็ ต่อจาก จุดต่อลมนะครับ
วายเดี๋ยวบีบเรา
ก็ไปยัง
เดี๋ยวเมียมึงก็เรา
จุดต่อลมตัวที่สองครับ แล้วก็ออกจากจุดต่อลมนะครับ เข้าไปที่ ขั้ว P ของแป้นกดแบบง่ายตัวที่สองครับ จากนั้นก็ออกจาก ขั้ว A ของแป้นกดแบบง่ายครับ เข้าไปที่ขั้ว Y ของลิ้นกันกลับครับ แล้วครับ ก็ออกจาก จุดต่อลมนะครับ เข้าไปที่ขั้ว P ของลิ้นทิศทางครับ หลังครับก็ออกจาก ขั้ว B ของลิ้นทิศทางครับ เข้าไปยังขั้วที่สองของกระบอกสูบสองทางครับ เปิดลมครับ ครับ